สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ลูกอ่อนสุดช้ำคลอดลูกได้สองวันต้องนั่งสระเป่าลมออกจากโรงพยาบาลไม่มีใครช่วยเพราะติดรอรับนายกเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์และน่าเห็นใจเป็นอย่างมากจากกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิเพื่อตรวจเยี่ยมน้ำท่วมและพบปะประชาชนปรากฏว่าได้รับเสียงปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับที่หลากหลายมีทั้งชาวบ้านที่มารอต้อนรับและบางส่วนก็ไม่ต้อนรับล่าสุดได้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นเมื่อสาวคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์ระบายความในใจเมื่อเธอนั้นได้รับความเดือดร้อนจากการลงพื้นที่ของนายกซึ่งเธอคือคุณแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งคลอดมาเมื่อสามวันที่แล้วและยังมีอาการปวดแผลและหมอก็ให้กลับบ้านแต่ในขณะที่กำลังกลับบ้านนั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่นายกลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมพอดีทำให้เธอต้องเดินจากหลังตึกมาหน้าโรงพยาบาลโดยไม่มีรถเข็นส่วนสามีก็ถือตะกร้าต้องช่วยเหลือกันอย่างทุลักทุเลโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กระบุข้อความว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมานั่งเสียน้ำตาออกทีวีไม่คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาเสียน้ำตาให้รัฐบาลชุดนี้ไม่คิดว่าวันที่ลูกออกจากโรงพยาบาลต้องมาร้องไห้ทั้งๆที่ควรจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดออกจากห้องพิเศษมาต้องขนของลงมาข้างล่างสองคนเดินจากตึกหลังโรงพยาบาลมาหน้าโรงพยาบาลทั้งที่ผ่าคลอดได้สามวันไม่มีรถเข็นหนุ่มถือเป้ตะกร้าบวกของลูกอีกสามอย่างแต่สิ่งที่ต้องเจอก่อนกลับคือรปภตะคอกใส่หน้าว่านั่งรอครับยังข้ามไปไม่ได้หมายตอบว่ารอทำไมหนูมีเรือมารอรับแล้วรปภบอกต่อว่าก็บอกว่าข้ามไปไม่ได้แต่อีกฝั่งข้ามมาโรงพยาบาลได้ใครๆก็อยากข้ามไปทั้งนั้นแหละหมายบอกว่าขี้ข้าเอ๋ยน้ำตาเริ่มไหลทั้งโกรธทั้งโมโหพี่หนุ่มมาตบไหล่แล้วบอกให้ใจเย็นหลังจากนั้นหลวงพ่อเลยมาโวยวายแทนแล้วก็เป็นไปตามในข่าวไม่อยากพูดไม่อยากด่าเพื่อให้เป็นการเห็นแก่ตัวว่าอยากกลับบ้านก่อนใครหรอกนะแต่คือไม้เพิ่งคลอดลูกมาสามวันปวดแผลก็ปวดอยากรีบพาลูกกลับบ้านเพราะแดดร้อนมากคนก็เยอะแฮชแท็กไม่มีการเว้นระยะห่างตามในรูปกว่าจะเดินทางถึงบ้านกลัวว่าลูกจะตื่นหิวนมกลางทางแต่การที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะลงพื้นที่มาทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะมาทำให้คนป่วยหรือแม้กระทั่งประชาชนปกติทั่วไปเดือดร้อนไม่ได้เพราะตอนนี้จังหวัดชัยภูมิก็ประสบปัญหามากๆแล้วมาแล้วท่านช่วยได้จริงหรือทางโรงพยาบาลการที่คุณจะรอเอาหน้าจัดฉากว่ามีคนรักท่านนายกนักหนาโดยไม่เห็นใจคนป่วยจรรยาบรรณของพวกคุณอยู่ไหนบางคนนอนเตียงบางคนนั่งรถเข็นแม่ลูกอ่อน สามสี่ คนพิจารณาตัวเองนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงไม้กับน้องตอนนี้กลับบ้านกันอย่างปลอดภัยทุกคนแล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มารับไม้กับหลานกลับบ้านขอบคุณจริงๆค่ะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ